สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา The Longines Master Collection เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Longines Master เนี่ยก็เป็นคอลเลกชันที่เปิดตัวมาครั้งแรกในปี สองพันห้า นะครับ เรียกว่าจริงๆ ถือว่าไม่ได้เป็นคอลเลกชันเก่ามากขนาดนั้นนะครับ แต่ต้องถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ทำหน้าตาได้ดูคลาสสิกดูย้อนยุค แล้วก็ดูมีความแบบเป็นนาฬิกาจากยุคก่อนมากๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดไม่บอกนะว่าตระกูลเนี้ยมันเปิดตัวมาปี สองพัน กว่าเนี่ย อาจจะนึกว่ามันเป็นนาฬิกาตั้งแต่ปี สิบเก้า แบบต้นๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็หน้าตาดูไปทางนั้นเลย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนๆของ Longines เองเนี่ยเขาก็จะมองว่าถ้าเกิดพูดถึง Longines เนี่ย Master Collection คือหนึ่งในซีรีส์ที่ทำออกมาได้มีเอกลักษณ์ของ Longines ที่สุดแล้วนะครับ โดยที่ล่าสุดเขาก็มีการออกซีรีส์ใหม่มานะ ก็คือตัวเนี้ยที่เป็นหน้าคลาสสิกที่เป็นหน้าหลักตัวเลขแบบนี้นะครับ คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีประมาณแบบนี้ออกมาแล้วนะ แต่ว่าตัวเรือนเนี่ยมันจะประมาณ สี่สิบ มิล ตอนนี้มันลดไซส์ลงมาเหลือ สามสิบแปดจุดห้า มิลเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยเลือกเอาตัวเป็นสีหน้าปัด anthracite ตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันเลยนะ ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะมาเป็น texture แนวขรุขระนิดนึงนะ สีก็จะเป็นออกเทาๆเข้มๆนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็น anthracite นะ แต่ว่าจุดที่แบบมันโดดเด่นจริงๆของเรือนนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ marker แล้วก็เรื่องของตัวเข็มนะครับ คืออย่าง marker เนี่ยปกติแล้วในนาฬิกาโดยทั่วไปอ่ะมันจะเป็นการทำหน้าปัดเรียบๆแล้วก็แต้ม marker ลงไปใช่ไหมครับ คือง่ายที่สุดเลยนะในการทำ marker หรือว่าพวกตัวเลขบอกเวลาด้านนอกเนี่ยก็คือการสแตมป์ลงไปดื้อๆเลยนะครับ หรือว่าการสกรีนลงไป มันก็จะเป็นการเขียนตัวเลขลงไปได้แล้ว หรือว่าถ้าเกิดง่ายกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการเอาพวกหลัก marker เป็นเหล็กมาแปะลงไปนะครับ อาจจะเจาะรูนิดนึงแล้วก็เอาตัวนั้นมา apply ลงไป เขาก็จะเรียกว่าเป็น apply marker นะครับ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยจะพิเศษกว่านั้นตรงที่ marker เขาอ่ะมันจะเป็นแบบแกะสลักลงไปในหน้าปัดนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเรามองเข้าไปใกล้ๆนะซูมเข้าไปใกล้ๆชัดๆเลยเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่มันโดนเจาะเซาะร่องลงไปอ่ะ และแบบมันไม่ได้เป็นการเจาะเซาะร่องธรรมดานะครับ อันเนี้ยมันเป็นการเจาะเซาะร่องที่มันมีมิติ มีเหลี่ยมสัน มีเส้นผ่ากลางตัวเลขอ่ะทำให้เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เราก็จะเห็นมิติของตัวเลขเนี่ยที่มันมีความนูนมีความลึกแตกต่างกันไป แล้วก็ดูสวยมากๆนะครับ ดูจมลงไปแต่ว่าเป็นมิติแบบ ทรี ดี เลยนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกเลยที่ผมว่าหลายๆคนเห็นปั๊บจะชอบแน่นอนนะครับ ผมชอบมากเลยนะ คือแบบ detail มันชัดมากอะ่ะ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกมากๆแบบนี้นะครับ ทรงจะอ้วนๆตรงกลางปลายจะแหลมๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวปลายจริงๆตรงขอบเนี่ยมันจะมีความมนนิดนึงด้วยนะ มันจะแบบไม่ได้เป็นแหลมแบบเข็มอะ่ะ ก็ลงตัวมากเลยนะครับ แล้วก็โทนสีเนี่ยของพวกเข็มพวก marker ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นแนว rose gold ด้วย ก็ จะดู soft ดูแบบคุมโทนเข้ากับธีมสีเทาของ anthracite ได้ดีนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมี small second อยู่นะครับ แล้วก็หน้าปัดตรง small second จะ sunburst หน่อย แล้วก็จะมีการเล่นเป็นเส้นวงกลมเป็นริ้วอยู่ด้านในด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้การ sunburst เนี่ยเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาหน้าปัดเล่นแสงได้ดีสุดๆนะครับ เข็มวินาทีก็อันเล็กๆนะ กว่าเดินไปเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลย หน้าปัดข้างล่างก็แบบคลาสสิกมากนะครับ ใช้สไตล์แบบย้อนยุคเลยอะตรงขอบด้านนอกก็จะเป็นแนวรางรถไฟด้วยนะครับก็คือเรียกว่ามี element อะไรที่มันเป็นแนวคลาสสิกเนี่ยจับใส่เกือบทั้งหมดเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะ เป็น detail หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตเลยนะครับ แต่ว่าถ้าได้มาเจอตัวจริงแล้วปั๊บจะแบบเซอร์ไพรส์เลย ก็คือเรื่องของจุด marker ตรงขอบด้านนอกสุดนะครับ คือเราจะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยมันจะมีแบบเป็นจุดเม็ดดำๆอ่ะเพื่อเป็นการซอยหลักนาทีหรือหลักวินาทีใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองดีๆนะ เราจะเห็นว่าบางจุดมันจะมีความประกายแสงออกมานะครับ ก็คือจุด mark ทุกๆห้านาทีเนี่ยมันจะมีการแบบเหมือนมีมิติขึ้นมานูนขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็จะประกายสีทองทองออกมาแบบนี้ ซึ่งแบบเจ๋งมากอะ่ะ คือปกติเราอาจจะไม่ได้เห็นมันทุกจุดอะ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอียงนิดเอียงหน่อยเวลาเจอแสงมันจะแบบประกายเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ช่วงๆอย่างเงี้ยนะครับ บางเม็ดก็ยังไม่ได้เห็นแสงอะไร แต่ว่าบางเม็ดก็ประกายออกมานะ หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเห็นความประกายตรงขอบรอบนอกได้เจ๋งมากๆเลยนะครับ โดยภาพรวมหน้าปัดถือว่าโหดีมากนะครับ คือสวยคลาสสิกดูแบบหรูหราดูแพงดูมีราคาสุดๆนะครับ ส่วนกระจกก็เป็น sapphire crystal นะ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยทำได้แบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ คือเคลียร์แบบเคลียร์งงเหมือนกันนะ ทีแรกไม่คิดว่า sapphire ทรงโดมๆนูนๆแบบนี้ของ Longines เนี่ยจะตัดอะไรได้เยอะนะครับ แต่ว่าพอมาใช้งานจริงก็โอเคเลยนะครับ ดูเคลียร์ใสกิ้งเลย ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็น Caliber แอล แปดเก้าสาม นะครับ สามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยที่ตำแหน่งแรกนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็น Screw Down Crown นะ ตัวเครื่องก็เดินด้วยความถี่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย วี พี เอช นะครับ แล้วก็ใช้เป็น silicon balance spring นะ สามารถต้านทานพวกสนามแม่เหล็กได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเดินตรงขึ้นนะ แล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเวลาตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับ ดึงออกมาจนสุดเลย แล้วก็ตั้งเวลาเลยนะครับ เรือนเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีช่องวันที่อะไรให้นะ ก็ใช้งานง่ายดีนะ อันนี้หลายคนน่าจะชอบกันนะครับ ส่วนเรื่องตัว lume เรือนนี้ไม่ได้มี lume ให้นะ อันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องปกติของนาฬิกาคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ รายละเอียดตรงหน้าปัดก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยแน่นอนว่าด้วยความเป็น Dress Watch นะครับ ก็จะขัดเงามาทุกส่วนเลย ข้างๆก็จะเงาแวบเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เงาเหมือนกันนะครับ ตรงขาลักนะ ซึ่งเป็นการขัดเงาที่ดีมากนะ คือความคมความสะท้อนเนี่ยเห็นชัดมากนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูมือผมนะครับที่เป็นเงาสะท้อนในตัวขอบ bezel นะครับ คือจะเห็นทุกอย่างแบบสะท้อนชัดเจนมากๆเลย อันนี้เป็นคุณภาพการขัดที่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับนาฬิการาคาเริ่มต้นนะครับ พวก entry level อ่ะ อันนี้จะคือแบบอยู่อีกเลเวลหนึ่งเลย แบบรู้สึกได้ทันทีนะครับ เวลาจับนะ คือแบบเนียนมือรู้สึกแตกต่างได้เลยทันทีนะครับ อันนี้ดีมาก ส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกฝาหลังก็เป็น sapphire crystal นะ โรเตอร์ดูสวยดีเลยนะครับ ขัดเงามาเป็นเส้นแนวตั้งนะ แล้วก็ตัวเครื่องโดยภาพรวมเนี่ยจะแบบมาแนวเงินๆหน่อยนะครับ ขัดลายก้นหอยมาด้วย โอเคนะ สวยดี แล้วก็สเปคการกันน้ำเรือนนี้ทำได้ สาม บาร์นะครับ ก็ถือว่ากันน้ำเข้าเบาๆได้ประมาณนึงนะครับ เช่นพวกละอองน้ำ พวกสเปรย์แอลกอฮอล์ พวกฝนอะไรแบบนี้ผมว่าพอได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปแช่น้ำโดนแรงดันจริงๆเนี่ยเริ่มไม่แนะนำแล้วนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้นะส่วนขนาด case size วัดออกมาก็ตามสเปคเขาเลยนะครับ ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า นะ ความหนาอยู่ที่ สิบจุดหก มิลนะครับ ส่วน lug to lug จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ มิลกลางๆนะ ถือว่าเป็น lug to lug ที่โอเคเลยนะครับ ไม่ได้กลางอะไรเลย ส่วนสายเนี่ยจะเป็นสายหนัง alligator นะ แล้วก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ คือยังไม่ดำนะ ถ้าเกิดดำเนี่ยมันจะแบบดำสนิทกว่านี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดลองเทียบดูนะ อันนี้สายหนังสีดำนะครับ จะดำประมาณนี้เลย อันนี้จะออกแบบเทาเข้มมากๆอ่ะ เทาจนเกือบดำละนะครับ ก็เป็นเฉดที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันเข้ากับหน้าปัดสีนี้มากเลย คือถ้าเกิดให้สายดำมาเนี่ยผมว่าอาจจะกระโดดไปหน่อยนะครับ พอให้เป็นเทาเข้มมากๆอ่ะ หรือว่าจะเรียกเป็นดำอ่อนลงนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็จะเข้ากับโทนนาฬิกาดี แล้วก็ดูไม่ได้มืดมากเกินไปนะครับ ดูมีความเดรส แล้วก็สว่างบนข้อมือ มีความโดดเด่นขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะ อันนี้เลือกคู่สีได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สายหนังนี้นิ่มมากๆนะครับ สายหนัง alligator ของ Longines นี่คือแต่ละอันนี่แบบสุดยอดมากอยู่แล้วนะ ใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยก็อยากให้ลองนะครับ เพราะว่าคุณภาพสาย alligator Longines นี่แบบเรียกว่าถ้าเกิดในงบประมาณใกล้ๆกันนี่ก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย นิ่มมากนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานสบายสุดๆนะ แต่ว่ามันจะไม่ทนน้ำเท่าไหร่นะครับ พวกนี้นะ เวลาใช้งานต้องแบบหลบๆพวกละอองน้ำนิดนึงนะครับ ก็จริงๆตามสเปคเขาอ่ะ มันก็เป็นการบอกแล้วแหละว่าก็ต้องระวังน้ำหน่อยอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะใส่แบบแบบล้างมืออะไรเงี้ยนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะต้องแบบถอดนาฬิกาไว้ก่อนนิดนึงนะ ก่อนที่จะล้างมือจริงจังอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดแบบแค่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือแบบปลายๆนิ้วไม่ได้แบบเล่นใหญ่อะไรมากอ่ะ โอเคผมว่ายังพอใส่ได้ แต่เวลาใช้งานจริงอ่ะโดยส่วนมากนะ ถ้าเกิดผมใส่สายหนัง alligator เนี่ยผมจะถอดนาฬิกาวางไว้ข้างๆก่อนนะครับ ถอดวางไว้เลย แล้วก็ล้างมืออะไรก็ว่ากันไปให้เอาแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็เช็ดข้อมือตรงนี้ให้แห้งนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ทนน้ำทั้งด้านหลังแล้วก็ทั้งด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นจ้ำๆนะ เวลามาเจอน้ำแรงๆ อันนี้ก็ต้องดูแลรักษาเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมนะครับ ส่วนตัวบานพับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น สอง ชั้นนะ ฝั่งนี้ก็พับเข้ามาก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ก็พับเข้ามาทบแบบนี้นะครับ ตัวบานพับตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้หลายรูเหมือนกัน แต่ว่ารูเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจาะเข้ามาฝั่งนี้เยอะเท่าไหร่นะครับ คนข้อมือเล็กอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มนะ อย่างผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อันนี้เวอร์ชั่นผมใส่รูสุดท้ายแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เจาะเพิ่มนะครับ อันนี้เอามาใส่ให้ดูก่อน อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกหลวมๆนิดนึงนะครับ คือถ้าถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะ ผมก็ใส่มาแบบนี้หลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบโอเค หลวมนิดหน่อยขลุกขลิกนิดนึง แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ ไม่ได้แบบหมุนฟรีบนข้อมือเราได้นะครับ คือจังหวะที่แบบร้อนๆแล้วข้อมือเราขยาย อันนี้จะเริ่มฟิตพอดีละ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กกว่าผมอ่ะ ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะ อาจจะต้องไปเจาะรูเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดใกล้ๆกันอ่ะ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยก็พอใส่ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดชอบ fitting แบบฟิตๆหน่อยอ่ะ กระชับกระชับไม่อยากให้มันขยับเลยนะครับ ก็ต้องเจาะรูเพิ่มสักรูหนึ่งนะครับ ก็จะชัวร์กว่านะ อันนี้ก็ลองไปเจาะรูกันได้นะครับ ส่วนหน้าตาเวลาอยู่บนข้อนะครับ ต้องบอกเลยว่า คนละเรื่องกับตอนจับเลย คือแบบสวยมากๆนะครับ แล้วก็ผมชอบเอกลักษณ์ของเขาตอนที่แบบมันสะท้อน marker เม็ดรอบๆมากๆเลยอะคือเวลาเราขยับนิดนึงอะมันจะเห็นอย่างเงี้ย สมมติว่าเพื่อนๆลองดูด้านขวาบนนะ มันจะมีประกายแบบเนี้ยเล่นแสงกับเรามาแบบทำให้เราเห็นความเป็นระยิบระยับเหมือนเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็มาอีกละนะครับ มาประกงประกายสวยมาก เป็น finishing แล้วก็ความเนี้ยบของหน้าปัดที่แบบสุดยอดมากจริงๆนะครับ คือนั่งมองเพลินมากเลย แล้วก็แค่ตัวเลขทั้งหลายอย่างเงี้ย พวกเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พวกที่มันเป็นตัวเลขอาราบิกอะแค่เรานั่งมองนั่งเพ่งใน detail หรือว่าเพื่อนๆจะแบบมีพวกแว่นขยายอะมาซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็แบบโอ้โหฟินแล้วอะฟินกับความเนี้ยบความเป็นงานฝีมืองานสไตล์คลาสสิกของนาฬิกาเรือนนี้ได้สุดๆเลยนะครับ เรียกว่าตระกูล The Longines Master Collection เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะสำหรับคนที่ต้องการ Dress Watch นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรที่ Longines เนี่ยเขาถนัดมากๆ แล้วก็ทำมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับยังไงใครที่กำลังตามหา Dress Watch ใส่ใช้งานได้ยาวๆอ่ะใส่ได้หลายโอกาสนะครับ หรือว่าอยากได้เรือนหรูๆจะจัดไปเลยหน้าตาดูแพงดูเกินราคามากๆ มองยังไงก็ต้องแบบแสนสองแสนอ่ะเรือนนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยจากป้ายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะ ใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ที่ช็อปของ Longines ทั่วประเทศนะครับ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ในช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถลองเข้าไปดูได้เหมือนกันนะ ยังไงก็ลองไปตามหาซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ